ผมด้วยนะครับ พูดใหม่ครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะนักแสดงพร้อมไหมคะยิ้มหวานๆเลย
ไออ้อ
รักกันได้เปล่า ชอบกันได้เปล่า ลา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  รักเขาได้เปล่า เอาไปเรียนได้ไหม ลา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  อยากให้มีรักความรัก แต่ทำยังไง ทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่ รักให้เป็นดีไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สำคัญ I love you รักแท้เป็นยังไง ใช่พ่อแม่หรือเปล่า ลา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  รักฉันเป็นยังไง ต้องหาหมอหรือเปล่า ลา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  อยากให้มีรักความรัก แต่ทำยังไง ทำยังไง เอาแบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้เป็นดีไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สำคัญ I love you อยากให้มีแต่ความรัก แต่ทำยังไง ทำยังไง อยู่แบบนี้กันดีไหม มาลองทำกัน One two three รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแค่รักให้ ดีไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิดแต่รักให้ดีไหม รักทีละนิดทีละนิดบอกรักวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แค่สามคำ I love you แค่สามคำ I love you I love you.
ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
ค่ะ
โอเคครับทีมอนุบาลของเรานะครับ